สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง The Self Made สาระดีๆในมุมมองที่แตกต่างสำหรับคนกล้าลงมือทำ เช่นคุณนะครับ เคยไหมครับ ที่ต้องประชุมทั้งวัน ประชุมประชุมประชุม แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย การประชุมไม่มีประสิทธิภาพ ต้องไปแอบนั่งทำงานอื่นหรือนอนในเวลาประชุม มันจะดีกว่านั้นไหมครับ ถ้าเรามีทิศทางที่ดียิ่งขึ้นไม่ว่ากับตัวเราและหัวหน้าเราในการทำงานประชุมทำไมครับ ทำไมทุกครั้งที่เราได้รับเรียกให้ประชุม เราต้องไปประชุม เราต้องทำทุกอย่างตามหัวหน้า หรือว่าตามคนที่ได้เรียกเราประชุม เราต้องเข้าไปประชุม ทั้งๆที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรา ทั้งๆที่เรามีงานอื่นเยอะแยะมากมาย แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ เรามาดูสถิติสำคัญสำคัญที่สนุกสนุกนะครับ รู้ไหมครับว่าคนที่สหรัฐอเมริกาใช้เวลาหมดไปกับการประชุม สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาทำงาน หรือประมาณ ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์เลยทีเดียว ทีนี้เมื่อคนใช้เวลาเยอะๆ แล้วมันจะดีจริงไหมครับการประชุม มีสถิติที่ตามมาอีกนะครับ บอกว่าคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รู้สึกว่าการประชุมไม่มีประสิทธิภาพ คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยอมรับว่าคิดเรื่องอื่นๆ หรือว่า daydreaming ขณะที่ประชุมอยู่ คน เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทำงานอื่นไปด้วยในขณะประชุม คน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการประชุม คุยกันเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับหัวข้อของการประชุม เป็นที่เห็นต้องตรงกันเลยนะครับว่าการประชุมส่วนใหญ่จะไม่มีประสิทธิภาพ ซึ่งผมก็สัมผัสกับสิ่งนั้นมากับตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมของระดับ Operation การประชุมของระดับ Manager แม้กระทั่งการประชุมของระดับ Executive ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารของบริษัทใหญ่ๆ การประชุมของศาสตราจารย์ หรือว่าการประชุมของนักวิชาการต่างๆ ผมผ่านมาหมดแล้วครับ และผมรู้สึกได้เลยว่าเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันไม่มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับหนังสือ Death by Meeting ของ Patrick M. Lencioni นะครับ เขาได้สรุปไว้ว่าการประชุมที่ไม่มีประสิทธิภาพส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยสองอย่างนะครับ คือ หนึ่ง เป็นการประชุมที่น่าเบื่อ หรือว่าเป็นการประชุมที่แห้งๆ ไม่มีความเห็น คนเข้าไปนั่งก็จะเป็น dead air นะครับ ส่วนมากนั่งกันเฉยๆ ให้เวลาหมดๆไปนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติของแบบอาจจะเป็นประเทศของประเทศไทยก็อาจจะเป็นแนวนี้นะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ต้องการความขัดแย้ง พอเราไม่ต้องการความขัดแย้งปุ๊บ พอมีใครพูดนู่นพูดนี่ขึ้นมานะครับ แล้วก็พยายามที่จะทำตามทำตาม แต่หารู้ไม่นะครับว่าจริงๆความขัดแย้งอ่ะเป็นที่มาของแนวคิดใหม่ๆ ก่อให้เกิดไอเดียใหม่ๆ หรือว่าการตัดสินใจที่มีประโยชน์มากยิ่งขึ้น อ่า ข้อที่สองของหนังสือ Death by Meeting ที่เขาบอกนะครับ ก็คือการประชุมที่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ โดยการประชุมนั้นน่ะจะเกี่ยวข้องกับคนที่ทำงานเป็นกลุ่ม ต้องใช้เวลาของคนมากกว่าหนึ่งคน แต่ว่าไอ้ผลลัพธ์ของการประชุมนั้นน่ะ ไม่ได้นำไปสู่ผลดีและความสำเร็จที่เห็นได้ชัดเลย ส่วนใหญ่เป็นแค่การรวมตัวกันของกลุ่มคนที่บางทีมีคนที่เกี่ยวข้องกับการประชุมแค่ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ บางทีอาจจะเกิดขึ้นเพราะว่า หัวหน้าหรือว่าผู้ที่จัดการประชุมนะแค่รู้สึกเฉยๆว่าต้องมานั่งประชุมเพื่อที่จะทำงานร่วมกัน แต่คุณรู้ไหมครับ การที่คุณคิดอย่างนั้นน่ะ มันทำให้เสียเวลา ที่จำเป็นของคนอื่นมากมายเกินกว่าครึ่ง ก่อนที่จะไปไกลนะครับ เรามาดูพื้นฐานหรือว่าหลักการเกี่ยวกับการประชุมกันก่อน รู้ไหมครับว่ารูปแบบการประชุมส่วนใหญ่เราก็จะมีอยู่ประมาณ ห้า รูปแบบด้วยกันนะครับ รูปแรกเรียกว่า ad hoc หรือว่าการประชุมที่เป็นคนจำนวนน้อยๆนะครับ ที่เดินสวนกันหรือว่าเจอกันประชันหน้ากัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม สองคน สามคน หรือ สี่ คน ส่วนใหญ่จะเป็นการประชุม หรือว่าการพูดคุยกันในลักษณะที่ไม่เป็นทางการนะครับ ในทางเดินหรือว่าจะในเวลากินกาแฟอยู่นะครับ การประชุมประเภทที่สอง เรียกว่า issue เป็นการประชุมที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะ discuss หรือว่าอภิปรายถกเถียงเมื่อมี issue หรือว่ามีปัญหาเกิดขึ้น ดังนั้นการประชุมประเภทนี้จะเกิดขึ้นเมื่อมีปัญหา การประชุมประเภทที่สามคือ status หรือว่าการประชุมที่เรียกว่าเป็นการรายงานสถานการณ์ให้กับผู้ที่เป็นหัวหน้าหรือว่ากลุ่มคนอื่นๆให้เข้าใจแล้วก็ทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ การประชุมประเภทที่สี่เรียกว่า working หรือว่าเป็นการประชุมที่ นั่งทำงานร่วมกัน การประชุมที่เป็นการทำงานร่วมกันจะใช้กับในกรณีที่ต้องการแก้ปัญหาบางอย่างนะครับ หรือว่าตัดสินใจบางอย่างที่เรียกว่าค่อนข้างจวนตัวหรือว่ามีความกระชั้นชิดและสำคัญอันเป็นอย่างมาก แทนที่เราจะต้องไปแยกย้ายกันนั่งทำงาน เราก็มานั่งทำงานร่วมกันในห้องประชุม เพื่อคิด หาแนวทางร่วมกัน การประชุมประเภทสุดท้ายเรียกว่าการประชุมประเภท strategic หรือว่ากลยุทธ์นะครับ คือการรวมกลุ่มคนที่อาจจะใหญ่หน่อย มาเข้าสู่ห้องประชุมในเวลาหลายๆวัน เพื่อที่จะกำหนดแนวทางที่เรียกว่าเป็นกลยุทธ์ หรือว่าเป็นทิศทางที่จะชี้นำให้องค์กรหรือว่ากลุ่มของเรามีทิศทางที่ถูกต้อง จะเห็นได้ว่านะครับการประชุมแบบ strategic แบบนี้จะค่อนข้างกินระยะเวลาค่อนข้างนาน แล้วก็เกี่ยวข้องกับคนที่หลายส่วนหรือว่าหลายแผนก เราก็กลับมามองย้อนนะครับว่าไอการประชุมที่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าไม่มีอ่ะมันจะดีกว่าหรือเปล่า เราจะได้เวลากลับคืนมาแค่ไหน เราจะทำงานได้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นจริงหรือเปล่า เราสูญเสียอะไรไปกับการประชุมที่ไม่มีประสิทธิภาพบ้าง นอกจากเสียเวลา เสียสติ เสียเหมือนแบบ ความ หงุดหงิดนะครับ ต้องไปประชุมกับอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับเรา หรือว่ามันแบบไม่ได้กำหนดทิศทางที่ดี แล้วเราจะได้อะไรจากการประชุมที่ดีกลับมาบ้างนะครับ เขาก็เลยได้ข้อสรุปกันมานะครับว่าสิ่งที่สำคัญไม่ใช่ว่าไม่ประชุมเลยนะครับ แต่ว่าเราหรือว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการประชุมนะเราต้องทำไงที่จะเปลี่ยนแปลงการประชุมให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่ว่าเราคิดว่าเราเป็นคนแค่คนเล็กๆ ตำแหน่งน้อยๆ ต้องทำตามคนอื่นอยู่ร่ำไปนะครับ กลับมาที่เรื่องของ Oak Smart Framework ใช่ไหมครับว่าเราต้องคิดก่อนว่า why ทำไมเราต้องประชุม ฉะนั้นไม่ว่าเราจะเป็นตำแหน่งอะไรก็ตาม ถ้าเกิดเราเป็นฟันเฟืองที่ดีในการกำหนดการประชุมขององค์กรของทีม มันก็จะทำให้การประชุมของเรานะครับทำให้ทีมงานของเราสนุกยิ่งขึ้น มีความสุขในการทำงานมากยิ่งขึ้น สิ่งที่สำคัญนะครับของการประชุม ผมขอสรุปได้ สาม ข้อด้วยกัน หนึ่ง คือต้องมีการทำงานก่อนการประชุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือกเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องเข้ามา keyword นี่สำคัญมากนะครับ อันดับแรกของการทำงานก่อนการประชุมก็คือต้องเลือกเฉพาะคนที่เกี่ยวข้อง เราต้อง list หัวข้อทั้งหมด เลือกมาเลยว่าใครเท่านั้นที่เกี่ยวข้องถึงจะเข้า ใครที่ไม่เกี่ยวก็ไม่จำเป็นต้องเข้าครับ เสียเวลา ทั้งกับเขา เราควรเคารพเวลาของคนให้มากที่สุดนะครับ ต่อมาก็คือรวบรวมเอกสารหรือสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ที่เกี่ยวข้อง ก็คือไม่ว่าเราจะมีเอกสารต่างๆ เช่น ถ้าเกิดเราเป็นการประชุมเพื่อที่จะรีวิวดีไซน์ของแอป หรือว่าเว็บไซต์ เอกสารที่สำคัญของการรีวิวแอป หรือเว็บต้องมีอะไรบ้าง เช่น อาจจะมี requirement spec อาจจะมีหน้าจอดีไซน์ที่ออกแบบไว้แล้ว ปริ้นลงกระดาษ เอ สี่ ออกมาให้ทุกคนได้เห็นชัดเจน ทำเป็นสไลด์ PowerPoint ให้ทุกคนได้เห็นชัดเจนนะครับ เห็นภาพไหมครับ ทีนี้อันดับสุดท้ายของการเตรียมตัวก่อนที่เป็นการทำงานก่อนการประชุมก็คือตั้งเป้าหัวข้อที่สำคัญหรือว่า agenda นั่นเอง ในเรื่องของ agenda นะครับ ผมจะพูดต่ออีกประมาณ สอง นาทีอ่าขอข้ามไปก่อน step แรกนะครับทำงานก่อนการประชุมผ่านไปแล้วนะครับ step ที่สองก็คือทำงานในห้องประชุม เราควรจะต้องมี concept อะไรบ้าง ผมขอแยกเป็นแค่ สาม หัวข้อเล็กๆนะครับ ข้อแรกก็คืออย่านานเกินไปนะครับอีลอน มัสก์บอกไปเลยนะครับว่าถ้าเกิดการประชุมเกิน สอง ชั่วโมงนะครับ เขาจะไม่ทำทันที เขาจะเดินออกทันที ฉะนั้นหรือผู้บริหารใหญ่ๆเช่นคาร์ลอสกอนของนิสสันก็บอกไว้ทันทีนะครับว่าการประชุมไม่ควรเกิน สาม ชั่วโมง ข้อต่อมาของเรื่องที่ควรทำในห้องประชุมก็คือ หลีกเลี่ยงการคิดแก้ปัญหาร่วมกันที่ใช้เวลานานนะครับ ถ้าเกิดเราเห็นว่าปัญหานี้เราติดนาน มันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดเราแยกย้ายกันไปหา solution หรือว่าไปช่วยกันคิด solution ไป research ไปค้นคว้า Google ให้ได้ปัญหาก่อนแล้วค่อยกลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้งนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายของ เรื่องควรรู้ในห้องประชุมก็คือต้องมีการกำหนด action ที่ชัดเจนนะครับ action คืออะไรครับ การกระทำการประชุมทั้งหมด เมื่อจบสิ้นการประชุมเราต้องสรุปได้ว่านายกต้องไปทำอะไรบ้างกี่อย่างเมื่อไหร่นะครับ นายขอต้องไปทำอะไรบ้างกี่อย่างเมื่อไหร่ นายคอต้องไปทำอะไรบ้างกี่อย่างเมื่อไหร่ เมื่อเราได้สิ่งนี้ที่เราเรียกว่าเป็น action ที่ชัดเจนนะครับ ถัดมาจะเป็นส่วนที่สามสำคัญของการประชุมก็คือ ติดตามผลจาก action นั้นๆ ก็ชัดเจนอยู่ action เรารู้แล้วว่าใครทำอะไรที่ไหน เราก็แค่ส่งคนไปติดตามผลของการทำงานในช่วงเวลาที่กำหนด ฉะนั้นทบทวนนะครับสามหัวข้อหลักๆทำงานก่อนประชุมในห้องประชุมมีกรอบที่ชัดเจนแล้วก็ติดตามผลจาก action มี concept ของ Bowel Meeting นะครับได้กล่าวเอาไว้ว่า เวลาของการประชุมไอ้สามส่วนตะกี้เนี่ยเวลาควรจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์บ้าง จะเห็นถ้าเกิดเราไม่เข้าใจการประชุมนะครับสิ่งที่เราจะคิดก็คือการประชุมมันคงใช้เวลาสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า concept ที่ดีนะครับ การเตรียมการก่อนการประชุมใช้เวลา สามสิบเปอร์เซ็นต์ การประชุมใช้เวลาเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ การ follow up ใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเห็นได้ว่ามันคือ สามสิบ สี่สิบ สามสิบ มันจะไม่ได้ไปถ่วงตรงกลางมากนักนะครับเหมือนที่ทุกท่านเข้าใจ ก็ถ้าเกิดเรามีเวลาอยู่ สิบ ชั่วโมงก็จะเป็นการเตรียมพร้อม สาม ชั่วโมงจะเป็นการประชุม สี่ ชั่วโมงแล้วก็เป็นการ follow up อีก สาม ชั่วโมงนะครับ ทีนี้ เราจะทำยังไงให้หัวหน้าเรารู้ตัวล่ะว่าแบบการประชุมของเขาอ่ะมันมีประสิทธิภาพหรือเปล่าหรือไม่มีประสิทธิภาพ จากประสบการณ์ผม ประชุมปุ๊บ เราก็แค่ ทำตามไอตัว agenda นี้นะครับ เวลาหมดซะละ ยังไงสัปดาห์หน้ามารอติดตามกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆของท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ